ตอนนี้ช่องอดีครับ เราเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศกัมพูชาครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กัมพูชาครับ เราเพิ่งอ่า immigration กรอกเอกสารผ่านเข้ามา อ่าจากฝั่งไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กัมพูชานะเพื่อนเพื่อนๆครับ แล้วก็พอดี พอ กรอกเอกสารเข้าเมืองเสร็จก็ ก็งงอยู่ว่าทำไมมีคนมามุงอะไรกันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะเนี่ยฮะ มีคนมามุง